หลังจากที่พระเอกบุกเข้ามาเพื่อโจมตีอาณาเขตเส้นลมปราณที่สองของท่านหยินแล้ว ตัวเขาเองคิดเลยว่าจะยอมแพ้พระเอกง่ายๆในวันนี้ก็พยายามที่สั่งให้เหล่าลูกน้องของเขาทำการโจมตีจัดการเพื่อฆ่าพระเอกทิ้ง แต่ทว่าตัวเธอเองก็ไม่ได้ยอมแต่อย่างใด เพราะในตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานี้ ตัวเธอถูกเอารัดเอาเปรียบมาโดยตลอด แม้แต่กระทั่งโอสถที่จะทำการช่วยฟื้นฟูความแข็งแกร่งของเธอนั้น ยังไม่ได้มาเลยแม้แต่น้อย มีเพียงแค่ถูกหักไปถูกหักไป ในตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานี้ ก็ทำได้เพียงแค่เก็บกดความแค้นนั้นเอาไว้เท่านั้น ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นวันดีที่จะไม่ยอมที่จะรับใช้อีกต่อไปนะครับ เป็นเหตุผลที่ทำให้ท่านยินผู้นี้ก็ถึงกับไม่พอใจเป็นอย่างมากทำการโจมตีผู้ติดตามของเขา จนลอยกระเด็นจนได้รับบาดเจ็บไปนะครับ แต่ก็จะมีเหล่าศิษย์ของนิกายเทียนหลานนะฮะหรือว่าแม่นางซานเหนียนก็ได้รับเธอเอาไว้ ซึ่งก็อาจจะได้กลายเป็นศิษย์คนต่อไปของนิกายเทียนหลานเลยทีเดียวนะครับ จึงทำให้เหล่าลูกศิษย์ของเพก็พากันไม่พอใจมากเลยทีเดียวนะครับ การโจมตีเล่นงานคนติดตามของตนเองแบบนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำโหดร้ายจนเกินไป แต่ทว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้ว การที่ทุกคนบุกมายังดินแดนของเขา ทุกคนจะต้องตายทั้งหมดเท่านั้น ในตอนนั้นเองก็ได้ระเบิดพลังสุดแข็งแกร่งออกมานะครับ เปิดใช้รูปแบบค่ายกลของเขา เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับตนเอง ซึ่งในตอนนี้พลังทั้งหมดที่อยู่ในดินแดนหรือว่าโลกใบนี้นะครับ อย่างอาณาจักรต่างๆ ตัวเขาที่ทำการเปิดใช้รูปแบบค่ายกลของเขา ดูดซับพลังแห่งเหล่าทวยเทพเจ้า ในตอนนี้พลังทั้งหมดที่อยู่ดังดินแดนอาณาเขตต่างๆ ถูกหลอมรวมเข้ามาอยู่ในร่างกายของเขา ความแข็งแกร่งในระดับเทพเจ้าในตอนนี้ ตัวเขามั่นใจได้เลยว่า ไม่มีใครสามารถที่จะกำจัดเขาได้อย่างแน่นอน งานเลี้ยงเฉลิมฉลองของเหล่าทวยเทพ มันเป็นเพียงแค่เกมของเขาที่ถูกสร้างขึ้นมาเท่านั้น เพื่อที่จะกำจัดทุกคนทิ้ง และก็ได้กลายเป็นคนที่ครองโลกใบนี้คนต่อไปนะครับ จึงทำให้เหล่าผู้คนมากมายในดินแดนต่างๆ หรือว่าเหล่าท่านโสต่างๆ ที่พวกเขาได้เจอพระเอกมาก่อนแล้วนี่ครับ ในตอนนี้ก็รับรู้ถึงความแข็งแกร่งของพระเอกคือความหวังหนึ่งเดียวของพวกเขาที่จะสามารถกอบกู้โลกใบนี้ได้ ในตอนนี้ก็ได้ตั้งความหวังไว้กับพระเอกไปนะครับ ส่วนทางด้านของเหล่าลูกศิษย์ของเพกในตอนนี้พวกเขานั้นก็สามารถรับรู้ได้เลยนะครับ ว่าพลังมวลมหาศาลเป็นจำนวนมากที่อยู่ในร่างกายของพวกเขา ในตอนนี้ถูกดูดซับเข้าใส่ในค่ายกลของท่านโสท่านยินผู้นี้แล้วนะครับ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาไม่สามารถควบคุมพลังในร่างกายได้ ในตอนนี้ทุกคนก็พยายามที่ร่วมมือกัน ในการพุ่งเข้าโจมตีท่านยินไปนะครับ แต่ทว่าการโจมตีของพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรท่านยินได้ เพราะว่าร่างกายของพวกเขาในตอนนี้ถูกควบคุมไว้ได้หมดแล้วเรียบร้อย แม้แต่กระทั่งที่จะขยับตัว พวกเขาเองก็ไม่สามารถทำเช่นนั้นได้เหมือนกัน จึงทำให้พวกเขาก็ถึงกับรู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซึ่งท่านยินก็ได้พูดบอกกับทุกคนไป ว่าพวกเจ้าในตอนนี้ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บริเวณแห่งนี้ข้าสามารถควบคุมมาได้หมด และข้านี่แหละจะเป็นคนใช้พวกเจ้านะ ในการโจมตีจัดการฆ่าอาจารย์ของพวกเจ้าเอง จึงทำให้ตัวเขาก็ได้สั่งให้เหล่าลูกศิษย์ของพระเอกพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปนะครับ ซึ่งในตอนนี้ทุกคนก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะครับ ถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะพยายามขัดขืนก็ไม่สามารถขัดขืนได้อยู่ดี ในตอนนี้ก็ได้ใช้อาวุธพลังสุดแข็งแกร่งของพวกเขาพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปพร้อมๆกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ในระหว่างที่ท่านยินผู้นี้ก็รู้สึกสะใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าตัวเขานั้นจะสามารถที่จะเอาชนะพระเอกได้แล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ใช่แบบนั้น ในตอนนี้พระเอกก็ได้เดินออกมาแบบเท่ๆ และก็ยังได้พูดบอกกับท่านยินผู้นี้ไปว่า ถึงแม้ว่าเจ้านั้นจะสามารถควบคุมพลังของเทพเจ้าทั้งหมดได้ แต่เจ้าก็ยังมีอีกองค์หนึ่งที่เจ้ายังไม่สามารถควบคุมได้ และเจ้านั้นก็ยังไม่รู้ว่าคนคนนั้นนั้นเป็นใคร และในตลอดระยะเวลา หนึ่งหมื่น ปีที่ผ่านมา ที่เจ้าคอยติดตามอาจารย์ของข้า แต่เจ้าก็ยังไม่สามารถรับรู้ถึงเหตุผลของเขาได้เลย ว่าเขานั้นคิดจะทำอะไรกับโลกใบนี้ วันนี้เจ้าจะต้องชดใช้ไปเหมือนกัน ก่อนที่พระเอกจะใช้พลังการโจมตีของเขาพุ่งเข้าโจมตีท่านยินผู้นี้ไปนะครับ ซึ่งพระเอกก็ไม่ได้ใช้อะไรพลังอะไรมากๆนะครับ เพียงแค่กระดิกนิ้วเบาๆเท่านั้นนะฮะทำการโจมตีเข้าใส่ท่านยินผู้นี้ไปแบบเต็มๆนะครับ ตัวเขาก็ไม่สามารถป้องกันการโจมตีของพระเอกได้ ถูกพระเอกโจมตีจนลอยกระเด็นออกไป ในตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่ตกใจเป็นอย่างมาก แม้แต่กระทั่งพลังในร่างกายของพระเอกตัวเขานั้นก็ยังไม่สามารถที่จะสัมผัสได้เลย เพราะในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกเท่านั้น อยู่เพียงแค่ระดับขั้นกันลมปาน ถือว่าเป็นขั้นแรกเลยทีเดียวนะครับ แต่ทำไมความแข็งแกร่งทางด้านร่างกาย ถึงแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้ ในตอนนั้นเองตัวเขาก็ทำได้เพียงแค่สงสัยเท่านั้นนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ทว่าก็จะมีปีศาจค้างคาวก็ได้พูดบอกกับท่านยินผู้นี้ไป ถึงแม้ว่าเจ้าจะใช้ระยะเวลานับหลายหมื่นปี เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับตนเองแล้ว แต่ทว่าเจ้าก็แข็งแกร่งได้แค่นี้ ต่างจากที่อาจารย์ของข้าหรือว่าบรรพบุรุษของข้านั้น ตัวเขาเกิดมาเมื่ออายุห้าขวบ บรรพบุรุษของข้าก็มีความแข็งแกร่งทั้งหมดที่เจ้ามีแล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องไปสืบหาค้นหาความแข็งแกร่งจากที่ใด ก่อนที่พระเอกจะได้พูดบอกกับท่านยินคนนี้ไปอีกว่า เจ้าคิดว่าก่อนหน้านี้ เจ้าสามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างนั้นหรอ แต่ทว่าเจ้าลืมมองสิ่งนี้ไปยังไงล่ะ ก่อนที่พระเอกจะปลดปล่อยพลังสีทองของเขาทำการทำลายค่ายพลังบาเรียของท่านโซผู้นี้ไปเลยครับ หรือว่าค่ายกลที่เขานั้นสร้างขึ้นมาก่อนหน้านี้ ซึ่งที่จริงแล้วมันก็จะมีค่ายกลของเพกที่ทำการสร้างมันเอาไว้แล้วอีกชั้นหนึ่งนะฮะ คือง่ายๆก็คือพระเอกเป็นคนที่ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ก่อนแล้วนั่นเองนะครับ แม้แต่กระทั่งท่านยินผู้นี้ก็ทำได้เพียงแค่ตกใจอ้าปากค้างไปเท่านั้นนะครับผมเทพเกินเลยครับพระเอกเรื่องนี้โอเคนะครับสำหรับ อี พี นี้คลิปนี้จบไปก่อนนะครับ อี พี หน้าคลิปหน้าเดี๋ยวมาต่อกันได้ใหม่นะครับสำหรับเรื่องนี้มาอาทิตย์ละสองตอนนี้ครับทุกวันเสาร์แล้วก็วันอังคารนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย